นายกเทศมนตรีตำบลแสนสุข ในนามคณะกรรมการดำเนินงานโครงการตักบาตรส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2569 ของเทศบาลตำบลแสนสุขขอขอบคุณท่านนายอำเภอวารินชำราบ เป็นอย่างยิ่งที่ได้2569 ซึ่งโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้บริหารและสมาชิกสภา พนักงานเทศบาล พนักงานจ้าง หน่วยงานราชการ ในพื้นที่กลุ่มพลังมวลชน แก่ประชาชนในพื้นที่รวมถึงการเริ่มต้นวันปีใหม่ด้วยการทำบุญตักบาตร เพื่อให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัว เทศบาลตำบลแสนสุขเป็นองค์กรหนึ่ง
คณะอำเภอวารินชำราบธรรมยุทธ เจ้าอาวาสวัดแสนสุข ที่เคารพอย่างสูงกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป เรียนท่านนายก เทศมนตรีตำบลแสนสุขท่านรองนายก คณะผู้บริหารท่านสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแสนสุข ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องเพื่อนข้าราชการ ทุกท่านท่านผู้มีเกียรติตลอดจน ท่าน พี่น้องพุทธศาสนิกชน ในพื้นที่ตำบลแสนสุขและตำบลใกล้เคียงที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ อากาศยามเช้า นะครับก็มีแดดนิดหนึ่งอากาศพอดี เป็นการส่งท้าย ปีเก่าที่ค่อนข้างจะงดงาม นะครับทุกท่านมาด้วย หน้าตาที่ ยิ้มแย้มสดใส นะครับแสดงว่าในช่วงปีที่ผ่านมาความทุกข์ความยากความลำบากต่างๆ
ประทานพรอันประเสริฐให้กับพวกเรา ทุกคนรวมทั้งครอบครัวพวกเราทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาพยันตรายต่างๆอย่าให้ได้มากล้ำกลายพวกเราหลังจากนี้ไปพวกเราจะมีความสดชื่นสดใสและร่ำรวยกันทุกคนครับและก็ผมก็ขอถือโอกาสเปิดกิจกรรม โครงการทำบุญตักบาตรส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ประจำปี 2569 ของเทศบาลตำบลแสนสุขณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านอุดมศักดิ์นวลสิริท่านนายอำเภอวารินชำราบเป็นอย่างสูงค่ะและลำดับนี้จะได้เรียนเชิญท่านอุดมศักดิ์นวลสิรินะคะได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชา ในส่วนของ พยาบาลส่งเสริมสุขภาพคนก่อ ทดสอบ ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่งดงามนะคะ สำหรับโครงทำบุญ บานตำบลแสนสุขนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก ของบิณฑบาตต่างๆนะคะ เสร็จจากทำบุญตักบาตรกันแล้วท่านไหนอยากจะบันทึกภาพร่วมกันนะคะที่บริเวณหน้าเวทีก็เรียนเชิญกันได้เลยค่ะ ในปีนี้นะคะพระสงฆ์สามเณรที่มาร่วมรับบิณฑบาตก็รวมทั้งสิ้นประมาณ77รูปด้วยกันค่ะ ซึ่งก็ได้กราบนิมนต์จากวัดในพื้นที่ของตำบลแสนสุขของเรารวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ